คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาตกปลาแข่งกับช่อง โฟร์ อาร์ ซี เอ็น ทุกคนคอยดูกันนะครับว่าระหว่างผมกับ โฟร์ อาร์ ซี เอ็น เนี่ยใครจะตกเบ็ดหมานได้ปลาเยอะกว่ากันฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วไปดูคลิปกันได้เลยครับมาครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแข่งตกปลากับไอ้ โฟร์ อาร์ ซี เอ็น นะครับเราคอยดูนะครับวันนี้ใครจะชนะเราใช้เหยื่อขนมปังเป็นกลางเลย ไงทำไมวะแต่กล้องเบ็ดก็เป็นเบ็ดไม้ไผ่อย่างนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับบ่อแห่งนี้บ่อของเชฟลีนะคอยดูว่าวันนี้ผมกับไอ้โฟใครมันจะหมานกว่ากันไอ้โฟไม่รู้ซะแล้วว่าผมมาตกมากี่
อ่าใช่ครับนี่
อี พี แล้วบ่อนะพร้อมยังครับคุณโฟ
พร้อมครับ
มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะแน่กว่ากันเดี๋ยวผมขอปั้นเหยื่อนะครับทุกคนครับเราจะใช้ขนมปังอย่างนี้จุ่มกับน้ำนิดนึงเพื่อให้มันเหนียวนะครับวงปั้นใหญ่เกินตกเป็นไหมเนี่ย
พร้อมครับ
เนี่ยไปดู
อ๋อโอเคมามามาคือผมนี่เซียนอยู่ละนะทุกคนก็อาจจะเห็นในคลิปที่เคยลงไป
เอาเลยไหม
เอาดี
เลยนะ
เออให้มันก่อนเลย
โอเค ชิวๆอะครับดูดิตัวก่อนเนี่ยเห็นไหมดอนละดอนละ
หาเบิ้งโลด หาเบิ้งโลดหนู คอยดูนะครับบอกเลยเป็นไงครับทางงานนะโฟครับ
ดอนครับไหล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 ลากแล้วลากแล้ว หมายถึงลมอะลากนะ
ยังเงียบอยู่ครับตอนนี้ครับคือทำไมไม่ดอดวะ เหยื่อหมดครับปลาไม่ได้ดอดนะ
ปลากิน
มันละลาย เฮ้ยทำไม มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะผมจะปั้นดีๆ เพื่อจะไปสู้กับไอ้โฟอาร์ซีเอ็นตัวแรกของผม มันต้องมาในฉากนี้แหละ ผมขอย้ายที่มาตกตรงคลองน้อยๆตรงนี้ผมว่ามีแน่ดูคลองหมายหมายผมเนี่ยหมายดี มาดูแต้มแรกต้องเป็นของผมเท่านั้นผมเจ้าถิ่นไงอ่าน่าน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  ลงไปมีปลาตอดครับ ผมเห็นจากเหนือน้ำครับดูดูดูทุ่นดูทุ่น เบิ้งเบิ้งทุ่นกู เบิ้งเบิ้งทุ่นกูน้อง
ซูมไม่ได้เลยวะ
ปลาซิวกลัวปลาซิว
ตอนนี้จะไปดูคุณโฟครับ เนื่องจากประทานไม่ได้เลย เป็นไงครับคุณโฟ
หายจำเลยครับ
ได้กี่ตัวครับ
เมื่อกี้มันดอดแล้วนะมันตึกลงไปแล้วเหยื่อก็มดเลย
ถามว่าได้กี่ตัว
ยังไม่ได้สักตัวครับ
ดูสิเจ้าถิ่นอะไร โอ้โห เดินอ้อมบ่อยไม่ได้สักตัวละ โอ้ คุณโฟได้แล้วครับ
ครับ บอกแล้วของแท้
โอ้
<laughs> เป็นไง เป็นไงเป็นไง
โคตรเท่คุณโฟได้หนึ่งแต้มแล้วครับ
ตอนนี้ โค้ดไม่เป็น
โอ้โห
เย็นได้ครับทุกคน
เอ้เขาเป็นแขกรับเชิญไง อืมเราจะมาตกแบบ ไปขิงเขามันก็ไม่ใช่
เอาจริงๆนะถ้าเราไม่ได้อะอายนะ
เออเดี๋ยวได้ตอนนี้ คอยดู ผมกำลังกินข้าวครับไอ้โฟมใช่นะครับ เฮ้ย
นี่
หมานนะวะ
ของแท้ครับสองแต้มครับ
สองแต้มแล้ว
ใช่ครับสองแต้ม
เนี่ยผมยังไม่ได้เลยครับทุกคน โอ้โห มันไอ้โฟมสองแต้มแล้ว
มันแย่งปลาเลยค่ะไปเมื่อกี้
นี่มาตรงนี้มาที่มันมาที่มันรอนั่งเลยนั่งเลย แงกเลยว่ะ โอ้ย โอ้โห นี่เหยียบไว้เหยียบไว้ เหยียบไว้โอ้โห
ยังไงปลาบนบกครับ
หวานอ่ะ ไม่แว่สักตัว
หมานแต่มึงอย่างเดียวเลยนะ
ปลา
เฮ้ยสามแต้มว่ะ
สามแต้มครับ
นี่ฮะ ไอโฟสามแต้มครับ เอ้ยปลากินตะเบ็ดมึงว่ะ
สุดยอดครับ
ผมจะดูวิธีการใส่เหยื่อของคุณครับคุณใส่เหยื่อยังไงครับคุณโฟครับทำไมปลามันหมานเหลือเกิน
ใส่ธรรมดาครับแค่ใส่แค่นี้ครับ
นี่คนด้านพูดอะไรก็ได้นะครับวันนี้ครับ
นี่ครับเราก็ใส่แค่นี้เองครับ
เฮ้ยมันของเท่ว่ะมันเซียนต่างถิ่นว่ะ
เห็นต้องใส่เยอะครับ
มันเป็นไง
บอกแล้วลอง นั่นนั่น
นะครับ
นั่น
เกิดปรากฏการณ์ครับนี่ <laughs> ข่างกันเลย ไง มาอยู่ของใครที่นี่
อ่าเลยอ่ะ
<coughs> กับเบิ้งโหลด
เมื่อกี้ปลาเป็นไงกระดึงปุ๊บกระเด้งดึงเด้เดียวเดียวเดียวมาเลย
ดึงดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้นะ มันตัดความหมายในโฟแล้ว
เฮ้ยดึงทีอ่ะเหยื่อมด
อยู่ครบครับ
ยังอยู่ครับ
มาครับมันถึงเวลาที่ผมต้องเอาจริงแล้วเมื่อกี้ผมปล่อยให้โฟมันเหลิงนะทุกคนนะ เอาจริง
สามศูนย์แล้วนะให้เหลือง
เออ รอบนี้เอาจริง
เรียกข้าว่า ปรมาจารย์
เจอรอยดิ้งมาเดี๋ยวเจอเซียนดิ้ง
มาเถอะครับ รอบนี้ผมเอาจริง
เซียนดิ้งมาเราจะทำคลิปสิบห้าวันสิบห้าคืน
เฮ้ย
เวอร์ไป
กะไม่ให้มันพักเลยหรือไง มาครับเลขาหม่อนมาดูผมครับ ลงไปห้านาที ไม่ถึงห้านาทีผมกระชากขึ้นมาเลย กระชากความตะขอเฉยๆฮิสจ้ะ
รอครับรอบนี้ รอบแก้มือของ PRATHAN ตั้งหวังเจ๊ง
รอดูได้เลย
กับความชิบหายในครั้งนี้
แม่งท้อว่ะตกปลาวันนี้ท้อว่ะ ไม่เหมือนวันแรก
มันมันไม่ยอมกินเบ็ดเราเลยนะคะทุกคนวันนี้กินแต่ของโฟอาเซียน เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะ
รอดู ไอ้โฟรีบมาไอ้โฟ มาเอามาเลย เฮ้ยโอ้ยหมาได้แล้ววะ พอไปลากกับไม้มันดู
โหแม่งหมาตัวใหญ่ด้วย
ผมกำลังจะย้ายเบ็ดไปตกอีกหนึ่งทางครับ ไอ้โฟยังได้ดุกใหญ่ว่ะ ฮักนะ ถือไว้กันเด้อ ถือไว้
ขอไปพัดเพชรด้วย
อู้ ดุกอุ๋ย
ผมกับผม
โอ้ตัวโคตรหมาเลยเนี่ย
แห่งปลากินตะเด็ดไอ้โฟ
สุดยอด
โอ้สี่แต้ม
โอ้สี่แต้มครับ
โอ้ โอ้ เอาขังไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย อือ เมียงหมานเถอะวะ
สุดยอด
ทำไงวะ
ตัวใหญ่ดึงปึ๊ดเลยบอกแล้ว
โอ้ ผมยังไม่มีสักแต้มเลยครับตอนนี้ครับกำลังจะย้ายหมายไปอีกทีหนึ่งของไอโฟดึงจวก
ขังมา
ถังถัง
โอ้มีแต่ของมันหมดเลยวะ ทำไมวะหมอนฮะ
เบ็ดคุณเป็นอาถรรพ์นะครับ
โอ้
เอาไม่อยู่อีก
โอ้ ถังน้อยโพด
อ๋อ
หืม
ทำไมคุณ
เออเล่นคุณ กำไม่รวบเลยหัวมันใหญ่นี่
อืม
ไม่หู
อือ
ดูเถอะไม่ดูเถอะดูดิ
คาราบ้าครับ <laughs> ไม่หัก
ดูดิ
เบ็ดหักครับขอให้พวกครับ
ตกนั่นแหละ ตกข้างๆกันนี่
เอองั้นแหละ
เนาะ มันดึงได้นะ
เออ
เผื่อมันรุดไปทางงานเลยเหรอ
อ่ะคุณไปตกครับเขาได้สี่แล้วครับคุณยังศูนย์อยู่เลยครับ
ผมกำลังย้ายหมายครับเมื่อกี้นี้เห็นไอโฟดึงผมต้องรีบไปถ่ายมันก่อน
ใช่ต้อง
ผมต้องคาราวะไอโฟแล้วครับคลิปนี้ครับเจอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ซื้อ ขอตรงนี้เลยละกัน ที่เก่าไอโฟ ขอเลยละกัน เออแม่งกินแต่เบ็ดไอโฟเฮ้ย มาผมจะวางไว้ตรงนี้แหละ หันครับไอโฟนจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวทุกคนจับตาดูไอโฟดีๆนะ หมานอยู่คนเดียวเลย คนบ้าเลยหมานอยู่คนเดียวปลากินแบบ คันมันสี่ตัวละ นี่ขนาดผมเจ้าถิ่นนะนี่คลิปที่แล้วผมตกเอาตกเอา โอ้โห โอเคให้ผมรอก่อนนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะยอมแพ้ฟอร์ซินเหลือเกิน ผมตกไม่ได้เลยสักตัว แหมอุตส่าห์ท้ามันแท้ๆเปิดคลิปอย่างดีนะ อุ๊ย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 มีดึง มีดึงกำลังจะปิดคลิปมีดึง ผมยังไม่ได้ปลาโชว์ท่านผู้ชมสักตัวเลยตอนนี้ เอาไงมาดิ เงียบเลยวะวันวันถือกล้องให้หน่อย ถือกล้องถือกล้อง ทุกคนครับนี่ผมจะแอบปล่อยปลาไอโฟที่มันตกได้ไป ไหนๆผมก็ตกไม่ได้แล้ว มา เอ้าปลาดุกไปไหนแล้ว
ก็ไปเก็บไว้ถัง
นี่ครับ ผมจะแอบปล่อยปลาไอโฟ มันไม่รู้นะครับ มันไม่รู้นะครับ ใครครับ มันอยู่ตรงนั้นครับ มันไม่รู้ มามามา มันไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะแอบปล่อยปลามัน ไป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  ไป มือไม่พายเอามา เอาเท้าลาวน้ำฮะ ปล่อยปลา
ไปกินเลยนะ
นี่ครับเข้าใจยัง
ไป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  ไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปดีกว่า
เอาเฮ้ยปลาหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยตาลีเห็นปลาไหม